นกบินได้อย่างไรกันนะ ถ้าคนเรามีปีกเราจะบินได้เหมือนนกไหมนะ คำตอบก็คือไม่ได้หรอกจ้า เพราะไม่ใช่แค่ปีกที่ช่วยให้นกบินได้เท่านั้นเมื่อเทียบกับสัตว์อื่นแล้วนะคะ นกยังมีกระดูกที่เบามากหัวนกก็เล็กและเบามากๆอีกด้วย ตรงปากก็ไม่มีฟันและขากรรไกร แถมขนที่หุ้มตัวนกก็ยังเบาอีก เพราะตรงกลางขนนั้นน่ะเป็นท่อกลวงนั่นเอง ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ กระดูกหน้าอกของนกก็มีรูปร่างที่ช่วยเสริมการกางปีกได้อีกด้วย และในร่างกายของมันยังมีถุงลมที่อยู่ด้านในด้วยค่ะ ซึ่งนอกจากจะช่วยในเรื่องการหายใจแล้ว ยังช่วยพยุงน้ำหนักให้เบาได้อีกด้วย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของมันก็คือปีกของนกนั่นเองล่ะค่ะ เอะแล้วทำไมนกกระจอกเทศจึงบินไม่ได้ล่ะ ในอดีตนะคะ นกกระจอกเทศก็เคยบินได้นั่นแหละ แต่พวกมันตัวใหญ่มากๆ และอาศัยอยู่ในทุ่งกว้าง การวิ่งหนีศัตรูอาจจะทำได้ง่ายและเปลืองแรงได้น้อยกว่า พวกมันจึงค่อยๆวิวัฒนาการไปเรื่อยๆ โดยมีขายาวขึ้น เพื่อช่วยให้วิ่งเร็วขึ้น และเมื่อวิ่งเร็วขึ้นแล้ว มันจึงไม่จำเป็นต้องบินได้อีกต่อไปนั่นเอง